พลโลหะกิจ 8888 ทุกท่านเลยนะครับ พบกันกับเช้าวันจันทร์นะครับที่ร้านชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับ รามอินทรากม 4 นะครับ ครบเครื่องเรื่องเครื่องมือช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ power tool hand tool นะครับ มากมายหลายแบรนด์เลยทีเดียวนะครับ รวมไปจนถึง เครื่องมือ ก่อสร้างนะครับ งานหนักงานเบาเรามีให้เช่าแล้วก็มีให้ซื้อนะครับ รวมไปจนถึงการซ่อมนะฮะที่อาณาจักรซ่อมอาณาจักรเช่านะฮะเรามีให้ครบครันเลยทีเดียวนะครับ มาที่นี่ที่เดียวจบครบทุกอย่างนะครับกับร้านชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ PC ราสิทธิ์นะครับจากแบรนด์ PUMPKIN นะครับแบรนด์ PUMPKIN นะครับน้องส้มของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ เราจะมานะครับแนะนำตัวครับสินค้าเข้าใหม่ตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาสดสดร้อนๆเลยนะครับ ที่ร้านชุมพลโลหะกิจของเรานะครับ นั่นก็คือชุดมินิ ชุด Multi Stack นะครับตัวนี้ Multi Stack นะครับมาพร้อมกับล้อ เข็นนะครับ มาพร้อมล้อเข็น ตัวนี้เป็น ลายสินค้าที่ลูกค้าเรียกร้องเข้ามามาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Multi Stack ตัวนี้นะครับ ตัวกล่อง ชุดเซ็ตชุดนี้นะครับ มาพร้อมกับ กล่องทั้งหมด 1 2 3 4 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ มาพร้อมกับกล่อง 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ สามารถที่จะถอดประกอบได้แบบ ง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้คือ 1 กล่องเซ็ตชั้นบนนะครับ จะเป็น Easy Stack นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ กันน้ำกันฝุ่น กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ เอาไปใส่อ c เซสซอรี่นะครับ สามารถที่จะเลือกใช้ได้หลายช่องเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ นะครับ เปิดให้ดูตัวนี้ การใช้งานที่ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ เลือกใช้งานได้ หลายแบบนะครับ เราจะใช้งาน ใส่ของประเภทไหนยังไง สามารถที่จะใส่ได้ปรับเปลี่ยนได้ ตามเซตที่เราต้องการนะฮะ ตัวนี้ นะครับ ปิดลงไป สามารถที่จะ กันน้ำ กันฝุ่นได้นะครับกันน้ำกันฝุ่นได้เอาไปใช้งานนะครับหมดปัญหาเรื่องฝุ่นเข้า เครื่องไม้เครื่องมือเรานะครับตัวนี้นี่ขนาด65 มิลนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง8กิโลนะครับเซตแรกตัวแรกชิ้นแรกรับน้ำหนักได้ถึง8กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ เป็นพลาสติกแข็งนะครับเป็นพลาสติกแข็ง1ชิ้นผ่านไป ส่วนที่2นะครับจะเป็น stack ชิ้นที่2ตัวนี้110มิลลิเมตรนะครับรับน้ำหนักได้ถึง10กิโลตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง10กิโลนะครับจากน้องหนูตัวเล็กนะครับมาเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับชิ้นที่2สามารถที่จะเอาไปใส่พวกแบตเตอรี่นะฮะแบตเตอรี่ หรือว่าจะเป็น ดอกเจาะดอกสว่านนะครับตัวนี้ เซตนี้ ยังที่บอกนะครับเซตนี้ตัวนี้สามารถที่จะกันน้ำกันความชื้นได้นะครับกันน้ำกันความชื้นได้ ตัวที่2รับน้ำหนักได้ถึง10กิโลนะครับตัวนี้สามารถที่จะ ป้องกัน ฝุ่นและน้ำได้นะครับแล้วก็ตัวกล่องสามารถรับน้ำหนักได้ถึง10กิโลนะครับตัวนี้ ส่วนที่2นะครับมาถึงชุดนี้นะครับ เป็น Stack Easy นะครับ Stack Easy นะครับตัวนี้สามารถที่จะ ถอดประกอบง่ายนะครับเพียงขั้นตอนเดียว ดึงขึ้นแล้วดึงออกได้เลยนะครับตรงนี้นะครับลูกค้า Easy นะครับดึงตัวนี้ขึ้นแล้วก็สามารถออกได้เลยนะครับ ประกอบก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียง ลงไปนะครับตัวนี้ปุ๊บ อยู่แล้วนะครับ ในส่วนที่2ชุดของ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถอดออกง่ายมากเลยนะครับ นี่นะครับ กล่องใบที่3นะครับตัวนี้ จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่23กิโลกรัมนะครับตัวนี้ เป็นกล่องสแต็กกันน้ำกันกระแทกนะครับตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง23กิโลกรัมนะครับเอาไว้ใส่พวกเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสายยงสายยางหรือว่าจะเป็นเครื่องมือ ช่างของลูกค้านะครับตัวนี้เอาไว้พกพาไป ใช้งานหน้างานนะครับใส่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับนี่ชิ้นที่2ชิ้นที่3แล้วนะฮะ มาถึงชิ้นที่4นะครับตัวนี้ นี่ บริเวณด้านในนะครับ ความจุอยู่ที่ 30 กิโลนะฮะตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 30 กิโลกรัมนะฮะ กล่องมีขนาดกว้าง ตัวนี้280 มิลลิ280 มิลนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นมาอีก ก็ใส่เป็น พวกโรตารี่สว่านหินเจียใช้ได้นะครับ ตัวนี้กล่องก็มีความลึก 280 มิลนะครับ ตัวนี้กล่องขนาด นี้นะครับ เซตสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ ชั้นล่างสุดนะครับ จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง นี่นะครับ เซตนี้จะเป็นเซตที่ติดกับล้อเลยนะฮะ สะดวกในเรื่องของการเคลื่อนย้าย สินค้านะครับ แล้วก็เคลื่อนย้ายในส่วนของ เครื่องไม้เครื่องมือของลูกค้านะครับ ตัวนี้กล่องใหญ่นี่สามารถที่จะใส่ในส่วนของตู้เชื่อม สายเชื่อมนะฮะใส่ได้นะครับ ตัวนี้ เลยนะครับ นี่ก็คือสินค้าที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับของ PUMPKIN นะฮะตัวนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับของเรานะครับ เป็นเซ็ตที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะวิธีการประกอบง่ายๆเลยครับ วิธีการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะฮะ เพียงแค่ วางลงไป เท่านั้นเองนะฮะ นี่ครับผม เนี่ยครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ให้มาถึง 5 เซต 5 ชิ้นเลยนะครับสำหรับกล่อง stack ของ PUMPKIN นะครับ เอาไว้สำหรับการเคลื่อนย้ายนะครับ อุปกรณ์แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ของลูกค้านะครับ ที่จะเอาไปใช้ในหน้างานนะครับ ที่สำคัญนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกันน้ำกันฝุ่นกันกระแทกได้ด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือ Product พิเศษนะครับ ที่ทาง PUMPKIN นะครับ ร่วมกับทางร้านชุมพลนะครับ จัดมาให้นะครับสำหรับลูกค้าร้านชุมพลโลหะกิจนะครับ เข้ามารับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ ชุดกล่อง stack ของ PUMPKIN เรานะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ก็คือสินค้าดีๆนะครับ ที่จะมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับ ที่สนอกสนใจนะครับในแบรนด์ PUMPKIN ของเรานะครับ อันนี้แนะนำในส่วนของ Product แล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวจะเชิญชวนนะครับ ลูกค้านะครับ สามารถที่จะเข้ามาร่วมสรงน้ำพระพุทธมนต์นะฮะร่วมส่งน้ำนะครับ ที่ร้านชุมพลโลหะกิจของเรานะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับสำหรับร้านชุมพลโลหะกิจนะครับลมชุมพลโลหะกิจ 8888 นะครับสามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ บริเวณรามอินทรากม 4 นะครับ อยู่ติดกับศูนย์ Honda นะครับเออโตโยต้านะอยู่ติดกับศูนย์โตโยต้านะครับ อยู่เยื้องๆนะฮะกับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีชมพูนะครับรามอินทรากม 4 สถานที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางนะครับ ชั้นใต้ดินสามารถที่จะจอดรถได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเราก็เปิดให้บริการไปจนถึงวันที่ 12 นะครับสำหรับปีใหม่สงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยก็อวยพรนะครับ ให้คุณลูกค้าทุก ๆ ท่านเลยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุขสมหวังทุกความคิดเลยนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ และซื้อสินค้านะครับของร้านชุมพลนะครับ พร้อมกับ PUMPKIN ของเรานะครับ วันนี้แนะนำสินค้าไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ